จู่ๆหายไป แล้วถ้าสมมติใครดูข้างหน้าแล้วสงสัยเพราะคุณไม่ฟังคลิปนี้ยังไง
ตอนแรกผมก็เล่นเหมือนทุกคนนั่นแหละ สุดท้ายผมก็
รีบออกจากคลิปเร็วๆ ถ้าผมนับถึง3คุณต้อง
ใช่
คุณแฮกระบบ คือคลิปที่เราถ่ายไปก่อนหน้านี้คือมันหายไปยังไงก็ไม่รู้จู่ๆหายไป เพราะว่าเน็ตมันไม่ดี โอเคปะ แล้วถ้าสมมติใครดูข้างหน้าแล้วสงสัยเพราะคุณไม่ฟังคลิปนี้ยังไง คุณก็เลยดูไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งใจฟังคลิปนี้ และจากนั้นคุณก็จะได้ฟังเนื้อหาที่ผมถ่ายไว้ก่อนหน้านี้ แต่ผมเอาไว้หลังจาก
ใช่ครับมันมีสาระมากครับ
ที่ผมถ่าย
บอกเลยครับ
ครับผม มันมีสาระคือเมื่อกี้ที่ผมหายไปก็คือมันจู่มันก็ดับทำไมไม่รู้
นะครับผมจะตอนแรกผมก็เล่นเหมือนทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะผมก็ คิดขึ้นมาได้ว่า เราอยากลองแบบ อยากลองไปเลยแบบ
I can show
อยากลองเล่นไปเลย อยากลองเล่นไปเลยอ่ะแล้วสุดท้ายผมก็ ทำได้
โอเคครับจบแล้วตาผมนะครับ ที่ผมเริ่มเล่นเซิร์ฟสเก็ตเพราะว่าผมเห็นว่ามันดังผมก็เลยเล่นว่ามันดังผมก็เลยเล่น โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนครับ bye
ไอคลิปมันจบแล้วนะแต่ว่าเราจะไม่ทำอีก
คุณยังไม่ไปแต่ว่าทำไมคุณยังไม่ไปอ่ะคลิปมันจบแล้วนะรีบออกจากคลิปเร็วๆถ้าผมนับถึง3แล้วพวกคุณ ยังไม่ออกจากคลิปแล้วก็ผมจะบอกหลังจาก3วิที่ผมนับก็แล้วกัน3 2 1โอเคสำหรับคนที่ ไม่ได้ออกจากคลิปยินดีด้วยคุณไม่ได้อะไรเลยคุณไม่ได้อะไรเลยโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยคลิปมันก็จบแล้วเพราะฉะนั้นมันจบแล้วทุกคนต้องเพราะมันจบแล้วถ้าคุณดูคลิปนี้ได้เท่ากับว่าคุณแฮกระบบอย่างแน่นอน
ครับผมจบแล้วครับ
เข้าใจไหม
ยังไม่ไปอีก
เนี่ยคุณแฮกระบบแน่ๆผมเชื่อเลย
ใช่
คุณแฮกระบบเพื่อที่จะดูคลิปนี้
โอเค บ๊ายบาย
5 minutes later.
ยังไม่ไป คือถ้าใครยังไม่ไปแล้วก็คุณเป็นผู้โชคดี ที่พวกเราที่ผ่านการทดสอบของพวกเราคุณจะได้
โอ้ย
โอ้หน้าจอแล้วนะไม่ ไอแพดเป็นไรไหม
คุณต้องไปแล้วครับ
ใช่ผมต้องไปจริงๆ
ขอโทษนะครับทุกคน บ๊ายบาย
ยังไม่ไป ทำไมคุณยังไม่ไปคลิปมันจบแล้วนะ คุณไม่ไป ทำไม
ต่อเราออกทะเลไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน